สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กับหนังสือการศึกษาโบราณอุบายจากคอลัมน์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ตอนห้ามลับมีดกลางคืน เมียจะมีชู้ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังกันค่ะ มีดเป็นทั้งอาวุธและเครื่องใช้ที่สำคัญและจำเป็นในครัวเรือน ซึ่งมีหลากหลายชนิด โดยแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกัน เช่น มีดเล็กๆที่ใช้ในครัวสำหรับปลอก หั่น ผักผลไม้ มีดสับหมู หรือมีดขนาดใหญ่ที่ใช้ทำไร่ทำสวน เป็นต้น ซึ่งเมื่อใช้ไประยะหนึ่ง มีดจะหมดความคม จึงต้องลับให้คมด้วยหินลับมีด ซึ่งเป็นหินทราย การที่คนโบราณห้ามไม่ให้ลับมีดในตอนกลางคืนนั้น สืบเนื่องมาจากในสมัยก่อน คนส่วนใหญ่จะใช้ตะเกียงและใต้ที่มีแสงสว่างไม่มาก ในการให้แสงสว่างในยามค่ำคืน ดังนั้นในตอนกลางคืนจึงยังคงมืดและมองเห็นไม่ชัด ด้วยเหตุนี้หากลับมีดในตอนกลางคืนก็จะมองเห็นคมมีดไม่ชัดเช่นกัน และอาจถูกมีดบาดมือเป็นอันตรายจนไม่สามารถทำงานต่างๆได้อีกด้วย